สวัสดีครับวันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับพามาชมบ้านไร่อิงฟ้าเฟส2นะครับเป็นโซนเฟส2นะครับอันนี้จะอยู่ที่8ห้องนอนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำมีมวยทะเลมีเก้าอี้นั่งเล่นนะครับกิจกรรมค่อนเยอะโต๊ะทานอาหารนะครับจะยาวมากเลย นะครับยาวไปถึงนู่นเลยครับมีที่เตรียมอาหารด้านหลังเป็นโซนครัวเดี๋ยวเราจะเจาะไปทีละเฟสกันนะครับเป็นโซนไปนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูเฟส2นะครับหลัง ที่1กัน ตอนนี้ก็คือเข้ามาแล้ว นะครับเข้ามาแล้วก็จะเป็นโซฟาตู้คาราโอเกะที่วางของนะครับผมใช่ลำโพงค่อนข้างใหญ่เลยครับวิวที่นี่ก็จะบรรยากาศแบบนี้ครับข้างนอกก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับเข้ามาห้องนี้มีแอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้จะมีตู้เย็น ตรงนี้จะมีตู้เย็นมีไมโครเวฟมีเครื่องกระติกน้ำร้อนให้นะครับตรงห้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเจาะห้องนอนทีละห้องกัน นี่ครับห้องนอนที่1ของเฟสนี้ครับจะเป็นเตียง5ฟุตแล้วก็เตียง2ชั้น ห้องนี้มีที่แขวนเสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งให้มีไดร์เป่าผมให้ นะครับ แล้วก็ห้องนอนห้องที่2ของฝั่งนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นเหมือนกันครับทุกนี้ตกแต่งตรงนี้โต๊ะเครื่องแป้งจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับส่วนต่อไปจะเป็นห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็เช่นกันครับโต๊ะตัวนี้จะอเนกประสงค์ขึ้นมานิดนึงนะครับพับกางขึ้นมาจะใหญ่ได้แล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องน้ำในตัวตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีดำนะครับค่อนข้างเรียบหรูนิดนึงมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้มีรั้วระบายอากาศให้นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นวิวแบบว่าต้นไม้รอบๆเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนต่อมานะครับห้องนอนที่4นะครับ ตอนนี้ ก็เตียงจะเหมือนกันทุกห้องครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่แขวนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน นี่ครับห้องน้ำในตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องตกแต่งสีเดียวกันนะครับสำหรับหลังนี้ ระหว่างทางเดินก็จะมีเก้าอี้มานั่งอย่างเงี้ยครับค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้โซฟาที่เดิมนะครับแล้วก็มา ต่อมาเป็นห้องนี้ครับ ห้องนอนที่5นะครับ นี่ครับก็ตกแต่งเช่นเดียวกันนะครับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันเหมือนกัน นะครับส่วน ห้องส่วนกลางห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะฮะ นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างเหลือเฟือนะครับไม่ต้องแย่งกันใช้นะครับ มีไฟเทคบริการนะครับเดี๋ยวเราหากใครสนเดี๋ยวเราไปดูสถานที่อื่นกันต่อนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิลล่าในเฟส2กันนะคะ ตรงนี้ที่เราจะพาไปก็คือจะเป็นวิลล่าหลังเล็กเนอะหลังนี้จะมี3ห้องนอนนะคะ ในส่วนของหลังนี้อ่ะ
เข้ามาก็จะเจอตู้เย็นทีวี
ไมโครเวฟนะคะตรงนี้
ครับผม
อ่ะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ตรงนี้
ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเรา หลังนี้จะมี3ห้องนอนนะคะ
ใช่ค่ะ ของเฟส2เนอะหลังนี้เขาจะแบ่งไว้2หลัง
ใช่ครับ
หลังนี้มี3ห้องนอนนี้ห้องนอนชั้น1นะคะ จะมี1ห้องนอน ห้องน้ำในตัว
นี่ครับแล้วเมื่อกี้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันครับ
ใช่ค่ะ ชั้นบนจะมี2ห้องนะคะ
นี่ครับห้องนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนี่ครับจะเห็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้เลย นี่ครับ ให้ดูวิวของหลังนี้นะครับ โอเค ห้องนี้มีระเบียงมีระเบียงด้านนี้เดี๋ยวพาออกจะต้องออกด้านนี้นะฮะ นี่ครับถ้าออกจากระเบียงต้องออกด้านนี้ก็ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยครับไปรับลมมองวิวเห็นวิวเขาใหญ่เหมือนกันครับ ส่วนห้องนอนห้องที่3ของที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้าง ตกแต่งสไตล์มินิมอลครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับ เนี่ยครับเดินลงมาจากหลังตรงสระว่ายน้ำด้านนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสไลเดอร์นะครับแล้วก็เป็นเวลาเปิดปิดสไลเดอร์นะครับเนี่ยครับจะมีกฎเพราะที่เนี่ยค่อนข้างสูง สูงมากกว่าตึก3ชั้น4ชั้นนี่ครับเพราะถึงก็ต้องมีกฎระเบียบนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยครัวเปิดพอดีเปียกเพราะว่าเพิ่งล้างพื้นกันใหม่พอดีลูกค้าเพิ่งออกนะครับมีเตาบาร์บีคิว นะครับมีโต๊ะเตรียมอาหารมีอ่างล้างจานมีเตาแก๊สนะครับแล้วก็มีครกสากนะครับ ส่วนตัวนี้ฮะจะมี ใครไม่อยากทำความสะอาดนะครับก็มีบริการเหมือนกันส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำส่วนกลาง นะครับสำหรับคนที่ใช้บริการด้านนอกไม่อยากเข้าในห้องนอนและพวกที่มาสามารถกางเต็นท์เสิร์ฟในนี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศรอบๆครับของเฟส2